เอาไง ผัดกันไหมล่ะ ฉันเปิด เอาเปิดแล้วมา ต่อไป เอาละครับ สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่อง Patio Channel นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox กับแมปที่ชื่อว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านนะครับ แมปนี้เป็นยังไง แมปนี้ก็คือเป็นธีม Squid Game นะครับ ด่านโดดกระจกนะครับ เป้าหมายเราคือเงินปลายทางนะครับ แต่จะทำยังไงให้รอดนะครับ โดด <laughs> ถ้าพลาดก็ตกตายนะครับ เทคนิคง่ายๆเลยครับ ที่จะผ่านได้ ไปถึงเป้าหมายแล้วครับ คือตามเพื่อนข้างหน้าครับ เห็นไหมครับ เรามีคนไปเสี่ยงก่อน อ้าว ใครจะเป็นผู้เสียสละ นั่นไง มีคนไปแล้ว ไป อีกที มาเสียสละให้ก่อน <laughs> โอ้ ไม่รอด ไม่รอดไม่ว่าจำไม่ได้ด้วย โอเค อุ๊ย เอ้า ไม่ง่ายนะเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่าน สมชื่อ ไปครับ ตามไป รีบตามไป เพราะถ้าเพื่อนทิ้งห่างเราจะจำไม่ได้นะครับว่าอันไหน อ้าว ทางนู้น ขวา แล้วซ้าย ขวา ซ้าย ไปไหนอะ ไปนู้นเหรอ เนี่ย ซ้าย เรามาติด ติดอยู่กับกลุ่มใหญ่แล้ว ยังไงอะ ไปไหนอะ พวกนาย ไปไหนกัน เอ้า มีคนเปิดให้แล้ว เห็นไหมล่ะ ยังไงอะ เงินรางวัลเรา เงินรางวัลเรา สองพันเจ็ดสิบ ไปสิ อ้าว เรียบร้อย <laughs> มีคนเปิดให้ก่อน เอายังไงอะ เอาไง ผัดกันไหมล่ะ ฉันเปิด เอาเปิดแล้วมา ต่อไป ใครอ่ะ เอาสิ ต้องมีผู้เสียสละนะ เอ้า มีคนเสีย <laughs> เสียง เอ้า ไปสิ ไป มีคนเสียสละให้แล้ว
เฮ้ยทำไมเขาจำเก่งจังอะ เฮ้ย โอ้โห สุดยอดอะมีผู้นำมีผู้นำเราจะรอดแล้ว มีผู้นำเห็นไหมเราต้องตามให้เร็ว เฮ้ย ขวาเหรอ ซ้ายขวา ซ้าย ขวา ขวา ขวาใหญ่เหรอ
ซ้าย ขวา เอา ผู้นำ เขตอันตราย คุณได้เข้าไปอยู่ในเขตอันตรายกระเบื้องที่นี่อาจสุ่มสลับกัน เมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ เอาแล้ว เอาไงอ่ะ เราจะเสี่ยงเปิดปะล่ะ เอาไง เฮ้ย มีคนเปิด เอาขวากันอะมาเปิดให้ เอาสิ สลับกันมาช่วยกัน ช่วยกัน คนอื่นบ้างสิ โอเค เอาสิ เนี่ย มีคนอื่นอีกไง เรือทองมั่ง เรียบร้อย โอ้ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงเส้นจะอ้าว มีคนเสียสละ เอาแล้ว ใกล้แล้ว โอ้โห ข้างหน้ายังไม่ได้ ไปครับ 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 ยังไงอะ ใกล้แล้วนะ เหลือกลุ่มเราแล้วก็กลุ่มข้างหน้าแล้ว คนอื่นเสี่ยงบ้างสิ ไปไหนอะ เอ้ยมีคนเปิดแล้ว เยี่ยม เยี่ยม ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ย ขวาเหรอ ชัวร์หรือเปล่านาย นะเพื่อน เพื่อนมั่วหรือเปล่า เพื่อนกระโดดก่อนสิ เพื่อนบอกขวาเพื่อนกระโดดก่อนเลย หืม ยังไง ยังไง นั่นไงมีคนเปิด อ้าวแล้ว เราจะถึงกันไหมเนี่ย ไม่มีใครกล้าเปิดข้างหน้าอีกสามแผ่น ทีมข้างหน้านะครับ ใครจะเปิดก่อน คือเราก็มาไกลแล้วเราก็ลืมแล้วอ่ะ เมื่อกี้ทางไหนนะ โอ้โห ห่างกันเยอะมาก จะรอดไหมอ่ะ ทางนี้ ทางนี้มา มาทางนี้เร็ว มารับแล้ว อ่า ไหน เราต้องช่วยกัน แต่ใครจะช่วยเราตอนนี้ ไม่น่ารอดนะ ต้องการคนเปิดก่อนเลยตอนเนี้ย <laughs> เอาเรียบร้อยตกเอง ขวา ซ้าย เอาไอ้คนนั้นไปรับเหรอ เนี่ยอีกสาม ต้องเสียสละ ต้องมีคนเสียสละ <laughs> ดูสิ ไม่มีใครอยากเสี่ยงเลย เพราะว่ามันไกลมากนะครับ ต้องจำดูคอยตามตามกันมา มันจะช่วยได้ เทคนิคคือตามเพื่อน ดูเงินรางวัล สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต้องใช้เทคนิคตามเพื่อนนะครับ ถึงจะรอดได้ มันยากจริง มันคือการเดา ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับ อีกแค่สามแผ่นเท่านั้น จะมีใครไปไหมอ่ะ เอาแล้ว มีคนเสียสละเปิดไปแล้ว เหลืออีกแค่สอง เหลืออีกแค่สอง ยังไง ยังไงอีกแค่สอง จะยอมเสียสละสองคนไหม เห็นไหม มีผู้กล้าทำกระจกแตกแล้ว รอดแล้ว <laughs> อีกอันเดียว อีกแค่อันเดียว ใครจะเสี่ยงเพื่อเสียสละเพื่อเพื่อนๆ มีใครจะเสี่ยงไหม เย้ มีผู้เสี่ยงตายนำเราไปแล้ว <laughs> ถึงเส้นชัยแล้ว คืออะไร ดูสิ เงินรางวัลเป็นของเรา ไปไหนต่อ โอ้ นี่เหมือนใน หนัง Squid Game เลย พาชม เข้าได้ไหม เข้าไม่ได้ นี่มีห้องอะไรอยู่ อ๋อ อ๋อ อันนี้เหมือนในหนังเลยนะ ห้อง ที่มีเก็บ อันนี้เป็นห้องทำงาน พาชม โอเค ออกมาก็เริ่มใหม่นะครับ ก็ จบกันไปแล้วนะครับ กับแมป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ผ่านนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ